สวัสดีชาวราศีมังกรทุกคนทุกท่านค่ะคลิปวิดีโอนี้เป็นการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ชาวราศีมังกรในช่วงเดือนสิงหาคม เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะช่อง channel อาจารย์ปัดดูดวงไพ่ทาโร่ค่ะช่องนี้ทำให้ทุกคนทุกท่านได้รู้สึกเหมือนดูดวงเป็นการส่วนตัวเพราะเราจะนำคำถามยอดฮิตมาตอบให้กับทุกคนทุกท่านด้วยเดี๋ยวเรามาดูค่ะว่านะคะพลังงานไพ่ใบแรกในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรในช่วงเดือนสิงหาคมนี้พลังงานไพ่ของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างใบแรกของคุณขึ้นไพ่ Lover ค่ะ Lover แปลว่านะคะพรหมลิขิตนะคะแปลว่าโชคชะตาพรหมลิขิตแปลว่านะคะคนที่ใช่ในเวลาที่ผิด 2-3 คนการตัดสินใจเลือกใครคนใดคนหนึ่ง Lover เวลาขึ้นมาในพลังงานของคนโสดมันบอกถึงคุณจะเจอนะคะเนื้อคู่ของคุณได้แต่ถ้าเกิดมาเป็นเรื่องของความรักต้องระมัดระวังในเรื่องของการตัดสินใจการเลือกใครคนใดคนหนึ่งหรือคนที่ใช่ในเวลาที่ผิดอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีเมถุนหรือคนเกิดในเดือนนั้นและรวมถึงเกี่ยวข้องกับรักนะคะโมเมนต์จะ มีพลังงานไปในทางของพวกชาวต่างกลุ่มชาวต่างชาติจะเยอะมากกว่าแบบนี้ได้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าพลังงานไพ่5ใบนะคะออกมาบอกอะไรเพิ่มเติมในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรในช่วงนะคะ เดือนสิงหาคมการได้ Lover ในใบแรกเนี่ยมันบอกถึง มันมีความรักอยู่ในนั้นนะต้องบอกแบบนี้มันไม่ใช่ในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะ กิเลสนะมันจะคนละอย่างกับ Devil นะอันนี้มันจะมีความรักอยู่ในนั้นนะมีความคิดถึงมีความห่วงหาอาทรนะคะอยู่ในนั้นด้วยนะคะเดี๋ยวดูไพ่นะคะ5ใบค่ะนะบอกถึงอะไรถึงทำให้คุณได้ไพ่เป็น Lover ใบแรกเป็น The Star เกี่ยวข้องกับชาวราศีกุมหรือคนเกิดในเดือนนั้น The Star เป็นพลังงานของการอดทนรอคอยรอข่าวสารรอคำตอบรอการปรับความเข้าใจน่าจะเกี่ยวข้องกับใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นควีนถือถ้วยคุณต้องการให้ใครกลับมามีใครกลับมาหรือถามว่าจะมีใครกลับมาหรือเปล่าควีนถือถ้วยมักจะขึ้นในผู้หญิงชาวธาตุน้ำขาวอวบนะคะพลังงานไพ่นะคะเป็นพลังงานไพ่ของนะคะ10 ดาบ10 ดาบคือพลังงานด้านความขัดแย้งนิ่งเงียบเย็นชาขัดแย้งเลิกลาคุณอาจจะกำลังพยายามกอบกู้ความรักความสัมพันธ์หรือรอการปรับความเข้าใจรอข่าวสารรอการกลับมาของใครคนใดคนหนึ่งที่คุณรู้สึกเป็นแบบ คือควีนถือถ้วยเนี่ยมันมีพลังงานในลักษณะคือคุณอยากให้เขาเป็นตัวจริงหรือค่อนข้างที่จะงอนง้อเขาหรือค่อนข้างให้เขาอยู่ในบทบาทของคนที่ให้คะแนนดีเลยนะเพราะว่ามันหมายถึงถ้าเป็นผู้ชายก็คือผู้หญิงคนนี้เป็นแม่ของลูกได้แต่ถ้าเป็นผู้หญิงแปลว่าผู้ชายคนนี้ทำให้คุณรู้สึกอยากแต่งงานด้วยนะคะแต่10ดาบบอกถึงความนิ่งเงียบเย็นชาขัดแย้งเลิกลาพลังงานไพ่ค่ะเป็นพลังงานไพ่ของเด็กถือดาบค่ะเด็กถือดาบเป็นพลังงานของความขัดแย้ง นะขัดแย้งจับผิดคิดโลภหึงหวง อยู่ในพลังงานของการตัดสินใจอยู่ในพลังงานของนะคะแอบส่องแอบดูโป๊ะแตกแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะแล้วก็เกี่ยวข้องกับชาวราศีมังกรชาวราศีพฤษภคิงถือเหรียญค่ะ ชาวราศีมังกรชาวราศีพฤษภอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะและในที่นี้พลังงานไพ่5ใบที่ออกมาบอกในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ชาวราศีมังกรในช่วงเดือน สิงหาคมปัดว่าชาวราศีมังกรน่าจะอยู่ในภาวะของการที่คุณน่าจะทะเลาะขัดแย้งกับความสัมพันธ์ที่มันเป็นคิงถือเหรียญคิงถือเหรียญในที่นี้อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะที่มีความรู้สึกความรักเรามันอาจจะเห็นแก่ตัวสักหน่อยหรือความรักของเรามันเป็นตรรกะและเหตุผลจนมากเกินไปหรือรักเราในที่นี้มันเริ่มมาจากการที่เขาเรียกว่าอะไรอุปถัมภ์ช่วยเหลือกันผลประโยชน์ร่วมหุ้นร่วมลงทุนกันแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วตัวคุณเองเนี่ยนะคะอยู่ในโมเมนต์ของการที่มีความขัดแย้งเลิกลานิ่งเงียบหรือไปจับได้ในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะและตอนนี้สิ่งที่คุณกำลังคิดหรือรู้สึกอยู่ก็คือช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของการที่คุณกำลังจะอดทน นะรอ เวลาที่เหมาะสมที่คุณจะกลับมาปรับความเข้าใจรักไหมคนนี้ปัดว่ารักนะแต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหมชาวราศีมังกรน่าจะเจอคนที่หัวร้อนเอาแต่ใจพอสมควรเลยทีเดียวตามไพ่นี้นะคะ เขาอาจจะรวยกว่าคุณ <laughs> แบบนี้ด้วยนะความแบบเขาว่าเขาเรียกว่านะฐานะดีมีความมั่นใจในตัวเองเป็นคนหัวร้อนเอาแต่ใจนะคะทำให้คุณกับเขามีประเด็นปัญหากันแบบนี้นะเดี๋ยวดูนะพลังงานไพ่5ใบค่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูเรื่องความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในตรงนี้นะ5ใบค่ะออกมาบอกอะไรเพิ่มเติมในพลังงานของเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ The Strength ค่ะ The Strength คืออีโก้ควบคุม control ไปไปกับกับหรือหมายถึงชาวราศีสิงห์และคนเกิดในเดือนนั้นถามว่าในเรื่องราวในตรงนี้มันมีความรักอยู่ในนั้นไหมต้องยอมรับนะว่ามันมีความรักอยู่ในนั้นแต่จะทำยังไงดีล่ะ The Magician เข้ามาค่ะวิธีการจัดการ หรือแนวทางการแก้ไข นะคะเพราะว่าในที่นี้คุณน่าจะรู้แหละ คุณรักกันแต่ปัญหาคือเรื่องนิสัยนะที่เราอาจจะไปด้วยกันไม่ค่อยได้นะคะ ให้เป็น3คทาค่ะการ take action การเรียกร้องเวลาขึ้นคู่ The Magician นะ กลุ่มนี้จะบ่งบอกถึงคุณกำลังหาวิธีการที่จะทำให้เราผ่านตรงนี้ยังไงไปด้วยกัน หรือคนเนี้ยคนไกลคนนี้จะกลับมาไหม นะคะคุณกำลังหาวิธีการคุณกำลังหาสิ่งที่มันจะพึงประคับประคองได้นะคะเดี๋ยวดูพลังงานไพ่เป็นอัศวินถือดาบค่ะขอโทษค่ะอัศวินถือคทาค่ะอยู่ในพลังงานด้านการตัดสินใจเดี๋ยวดูซิ <coughs> ชาวราศีมังกรตอนนี้สิ่งที่ คุณ คิดว่ามันจะต้องแก้ไข อยากจะ take action คุณอาจจะ take action ด้วยกันที่ไม่ถึงขนาดขั้นหายแล้วเงียบไปนะคุณอาจจะยังวนๆกับคนนี้อยู่คือก็อย่างที่บัตรบอกอ่ะคุณก็สัมผัสได้ว่าเขารักคุณสัมผัสได้ว่าคุณรักเขาแต่มันเริ่มมีเรื่องอีโก้มีเรื่องของความขัดแย้ง มีเรื่องของมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหัวร้อนเอาแต่ใจนะคะเข้ามาในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วอัศวินถือคทาเนี่ยมันบอกถึงความขัดแย้งหรือการตัดสินใจในขณะที่คุณกำลังตัดสินใจว่าเฮ้ย เหมือนประมาณว่าเข้าไปครึ่งหนึ่งอะยังวนๆอยู่กับเขาครึ่งหนึ่งดูซิว่าเขาเนี่ยจะโอเคกับคุณได้หรือเปล่านะคะไพ่ของคุณเป็นไพ่ของอัศวินถือคทาขึ้นคู่ไพ่เดอะมูนค่ะความเครียดความคิดมากการรอคอยการถูกเลื่อนถูกรออาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีมีนหรือคนเกิดในเดือนนั้นนะคะ อ่ะเดี๋ยวดูซิว่า ไพ่ของคนรักคนรู้ใจของคุณตอนนี้เขาคิดเขารู้สึกยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราจะมาสรุปในมุมของคุณกันนะว่าในภาวะของชาวราศีมังกรใน เดือน นะคะในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นยังไงคือไพ่อะข้อแรกอะ มันบ่งบอกถึงความรักความคิดถึงอะมาแหละ Lover กับ The Star ความรักความคิดถึงเนี่ยอยากให้เขากลับมาอันนี้เข้าใจละนะแต่ดูแล้วในสภาพการตอนนี้คุณก็เหมือนจะ take action ไปแค่ครึ่งหนึ่งเพราะต่างฝ่ายต่างมีอีโก้และ The Moon นะคะบ่งบอกถึงคุณอยู่ในภาวะของคนที่คิดมากคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยจะไปต่อจะพอทีแบบนี้ก็ได้หรือคุณรู้สึกว่ากำลังจะตัดสินใจยังไงดีคนรักคนรู้ใจของตัวเองในตอนนี้ก็ได้เพราะอย่างที่บอกคนเรามาอยู่ในภาวะของความที่รักอยู่ครึ่งหนึ่งแต่มันไปไม่ได้ด้วยนิสัยทีนี้สำหรับใครที่ดูดวงตามวันเดือนปีเกิดเนี่ยมันก็จะบอกได้นะว่าคุณเป็นเนื้อคู่กันหรือเปล่าเป็นวิบากกรรมความรักกันไหมในอายุปัจจุบันเนี่ยคุณสุ่มเสี่ยงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อย่างไรจะประคับประคองกันยังไงเขาจะกลับมาไหมกลับมาแล้วจะเป็นแบบเดิมไหมอันนี้ตอบตามวันเดือนปีเกิดเพราะฉะนั้นสำหรับใครดูดวงส่วนตัวจะต้องมีวันเดือนปีเกิดของตัวเองและคนรักคนรู้ใจจะตอบในเรื่องของเนื้อคู่ได้นะคะแล้วก็ลงไพ่เป็นดีเทลประกอบเพื่อให้คุณนะคะใช้ประกอบการตัดสินใจได้มากยิ่งขึ้นนะคะดูไพ่คนรักคนรู้ใจค่ะตอนนี้เขาคิดเขารู้สึกกับคุณอย่างไรพลังงานไพ่ของเขาเป็นควีนถือดาบ ควีนถือดาบเนี่ยอารมณ์ของเขาไม่ค่อยปกติ นะคะควีนถือดาบคือคนเหนื่อยกายคนเหนื่อยใจอยากเคลียร์อยากไฟอยากชัดเจนนะคะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะควีนถือดาบคือพลังงานที่เขาจะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างเจ้าอารมณ์นะจะมีความเป็นผู้นำแล้วเจ้าอารมณ์แล้วก็จะขัดแย้งกับเราได้ง่ายนะคะ พลังงานไพ่ใบต่อมาค่ะเป็นไพ่ของ10เหรียญค่ะ10เหรียญเขาอาจจะ request เรื่องของความเหมาะสมในทุกๆด้านนะคะ5ถ้วยค่ะเขาอยู่ในพลังงานของความเครียดความคิดมากการรอคอยเช่นเดียวกันนะคะ5ถ้วยเป็นพลังงานของ การเลิกลาการร้องขอที่ไม่ประสบความสำเร็จนะคะไพ่เป็น2ดาบเขาก็อยู่ในพลังงานด้านการตัดสินใจและความขัดแย้งนะคะคุณอาจจะมีลูกมีครอบครัวด้วยกันแล้วและรวมถึงอาจจะเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่มากไปกว่านั้น6ถ้วยมันมีความสัมพันธ์ในลักษณะเช่นความตัดไม่ได้ขายไม่ขาดความผูกพันหรือนะการอุปถัมภ์ช่วยเหลือกันอย่างน้อยไพ่5ใบในที่นี้ก็ยังบ่งบอกนะว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้เครียดน้อยไปกว่าชาวราศีมังกรเลย นะคะแล้วเขาเองจะตัดสินใจอะไรก็ตามเนี่ย6ถ้วยมันมาอยู่ในจุดที่เขารู้สึกว่าเราก็ผูกพันนะเราก็ผูกพันแล้วเราก็รู้สึกว่าอาจจะมีเช่นพ่อแม่สนับสนุนเรื่องของความรักอยู่หรืออาจจะเกี่ยวเรื่องลูกนะคะหรือในที่ผ่านมาเขาอุปถัมภ์คุณคุณอุปถัมภ์เขาอะไรแบบนี้นะคะเขาก็คิดอยู่ในตรงนี้ในพลังงานด้านการตัดสินใจนะคะสองดาบหรือความขัดแย้งในตรงนี้ดูซิว่าพลังงานไพ่ออกมาบอกอะไรเริ่มเพิ่มเติมนะคะพลังงานไพ่ใบนี้ขึ้นมาเป็นไพ่ของ The Emperor ค่ะ ทำยังไงดีอ่ะถ้าเรากำลังคุยกับ The Emperor อยู่คือ The Emperor จะเป็นคนที่นิ่งเงียบไม่แสดงออก นะคะนิ่งเงียบไม่แสดงออกไม่แก้ไขด้วย ไม่ชอบการควบคุม control ด้วยแต่จะควบคุม control คนอื่นได้คุณกำลังเจอบทพิสูจน์รักแท้ที่ค่อนข้างหนักพอสมควรนะชาวราศีมังกรเพราะว่า คุณกำลังเจอคนที่ค่อนข้างจะอีโก้สูงนะคะถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นผู้หญิงที่จะ control ผู้ชายเกรี้ยวกราดและเจ้าอารมณ์แต่ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเจอผู้หญิงที่เขาเรียกถ้าเป็นผู้ชายเจอผู้หญิงนะจะเป็นแบบที่บัตรบอกแต่ถ้าเป็นผู้หญิงจะเจอผู้ชายก็อย่างที่บัตรบอกเลยค่ะว่านะคะจะนิ่งจะเงียบจะไม่แสดงออกจะไม่แก้ไขจะไม่ชอบการควบคุม control นะคะแล้วในการตัดสินใจหรือความขัดแย้งในที่นี้เขายังมีนะคะอัตตะในตัวเองสูงอยู่พอสมควรทั้งๆที่ก็จะมีเรื่องของความมีเหตุมีผลนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นปัดมองว่าถามว่าคุณสองคนมีความรักอยู่ในนั้นไหมมีค่ะมีความผูกพันอยู่ในนั้นไหมมีค่ะมีความเครียดความคิดมากเหมือนกันไหมมีค่ะและมากไปกว่านั้นคุณคิดถึงเขาเขาคิดถึงคุณปัดว่าในเรื่องราวคุณคิดถึงคนคนนั้นแน่นอนแต่ทีนี้เรามาดูซิว่านะคะในความเครียดความคิดมากในการตัดสินใจของชาวราศีมังกรในเรื่องราวความรักของคุณในเดือนสิงหาคมนี้มันเป็นอย่างไรกันบ้างพลังงานไพ่ใบแรกค่ะเป็น5ดาบ5ดาบในที่นี้แปลว่าแยกแยกกันอยู่แยกแยกกันนอนแยกย้ายขัดแย้งเลิกลา9ถ้วยค่ะคุณกำลังมีความรู้สึกว่า นะคะคงจะต้อง ไปทำบุญไหว้พระขอพรหรือไปใช้ชีวิตตัวเองให้มันมีความสุขแบบนี้ก็ได้ค่ะสองคทาค่ะสองคทาแปลว่าแอบส่องแอบดูพิจารณาประคับประคองหรือว่าช่วยเหลือมีอะไรช่วยได้คุณก็ช่วยมีอะไรทำได้คุณก็ทำแต่ตอนนี้คุณขอความสุขของตัวเองบ้างแล้วแบบนี้ก็ได้นะ6ดาบค่ะอย่างที่บัตรบอกแยกกันอยู่แยกกันนอนแยกย้ายยอมแพ้แล้ว6ดาบเป็นไพ่ของคนเห็นหน้าไพ่ไหมคือแบบ เอาลูกเอาตัวเองกับลูกนะคะแล้วก็เอาทุกอย่างไปข้างหน้าแล้วตายเอาดาบหน้าข้างหลังว่ายังไงก็ว่ากันอีกทีจะเป็นยังไงก็อาจจะแบบใช้คำว่าอะไรอะ ตกใจเลยเวลค่ะปล่อยไปตามกรรม ปล่อยไปตามโชคชะตาอะไรแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นในโมเมนต์ของความเครียดคิดมากของคุณในที่นี้คุณเองอาจจะ เอาเลิกก็เลิกถ้าไปต่อได้ก็ไปต่อคุณจะพยายามแค่ครึ่งเดียวฉันก็ต้องอยากมีความสุขในชีวิตฉันเช่นเดียวกันถ้าโชคชะตาจะต้องเลิกฉันก็เลิกอะไรแบบนี้แล้วเพราะว่าคุณเองก็เครียดแล้วเขาเองก็เครียดในขณะที่ต่างคนต่างเครียดก็ไม่ได้สามารถมาจับมือคุยกันได้ แต่ไม่ใช่ว่าคุณไม่อยากหาแนวทางการแก้ไขนะเพราะคุณก็สัมผัสได้ว่าคุณมีความรักอยู่ในนั้นเขาเองก็มีความรักอยู่ในนั้นถ้าเกิดว่านะคะแฟนนะชาวราศีมังกรที่ดิวอยู่กับมังกรพฤษภมีนนะคะสิงห์นะคะกุมนะคะเข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้ปัญญาจะบอกว่านะใครมาส่องชาวราศีมังกรนะแล้วเป็นราศีตามที่ปัดบอกนะเมถุนด้วยนะให้ไปล่างนะปัญญาจะบอกว่าเฮ้ยลองนะคะลองจับมือกันสักหน่อยลองประคับประคองกันสักหน่อยเพราะปัญหาตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องของอีโก้นะคะแล้วถ้าเรามองสภาพแวดล้อมปัจจุบันอาจจะเครียดด้วยก็ได้นะเพราะว่านะคะเศรษฐกิจบ้านเราสถานการณ์บ้านเราในตอนนี้มันจะเป็นนะคะโมเมนต์ที่ทำให้ทุกคนมีปัญหาครอบครัวกันได้นะคะเราเองต้องมีตรรกะและเหตุผลในการใช้ชีวิตคู่นะยิ่งถ้าตามดวงใครตอนนี้อายุปัจจุบันมีความสุ่มเสี่ยงในเรื่องของความรักยิ่งต้องประคับประคองกันเก่งๆถ้าเกิดว่าเดินตามดวงก็จะอาจทำให้เรานะผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรค่ะที่นะคะมาดูดวงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะเราก็จะตอบก่อนเลยว่าคุณเป็นเนื้อคู่กันหรือไม่อายุปัจจุบันนี้คุณรักเขามีความสุ่มเสี่ยงกันหรือเปล่าเข้าใจดวงเขาเข้าใจดวงเราเราจะได้ประคับประคองกันได้ตามที่ถูกต้องนะคะมากไปกว่านั้นในบทสรุปของเรื่องราวของแต่ละคนมันมีวันเดือนปีเกิดประกอบไพ่ทาโร่นะคะใครสนใจก็ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ @pathora99 จะไปต่อพอทีประคับประคองได้ไหมเขาพร้อมหรือตัดคุณไปแล้วหรือยังในมุมไพ่มันก็จะตอบถึงเรื่องราวความคิดความรู้สึกของเขาในการประกอบการตัดสินใจให้กับคุณด้วย นะส่วนใหญ่ปัดจะบอกว่าให้ทุกคนลองไปประคับประคองกันหมดแหละเพราะว่าชีวิตความรักค่ะ ล้วนมีประเด็นมีปัญหามีเรื่องราวที่เราจะต้องแก้ไขร่วมกันอยู่แล้ว อุปสรรคปัญหาทำให้เรารักกันมากขึ้นนะคะการมีปัญหาครอบครัวอะไรใดๆก็ตามนะคะถ้าอยู่ในความจับผิด ในความขัดแย้งหาข้อเสียของกันและกันเราจะขัดแย้งแล้วเราจะอยู่ด้วยกันไม่ได้แต่ถ้าเรานะคะรู้ข้อเสียของกันและกันยอมรับและพร้อมปรับปรุงแก้ไขเหมือนเรื่องราวในพลังงานไพ่ในตอนนี้ถ้าชาวราศีมังกรดีลกับชาวราศีสิงห์นะ คุณลดเรื่องอีโก้ได้คุณไปรอดแน่นอนชาวราศีมังกรดีลกับชาวราศี พฤษภนะคะสิ่งที่คุณจะมีได้ในตอนนี้ก็คือต้องประคับประคองในเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้านะคะ มากไปกว่านั้นถ้าคุณกำลังดีลกับชาวราศีกุมชาวราศีมีน energy ก็คือมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อยู่ในภาวะคือเขาเรียกว่าอะไรนะยอมหักไม่ยอมงอความนิ่งเงียบ การที่เขาอาจจะต้องการเลเวลที่ top form วันนี้ซึ่งคุณอาจจะตอบโจทย์หรือไม่ตอบโจทย์กับเขาก็ได้เช่นเดียวกันเป็นกำลังใจให้ชาวราศีมังกรในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ค่ะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณในวันนี้เป็นการอ่านดวงแบบ general reading อย่ายึดมั่นถือมั่นเป็นของตัวเองจนกว่าเราจะได้ดูดวงด้วยกันเป็นการส่วนตัวใครสนใจก็แอดไลน์ @pathora99 นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ